ถ้าภาพจำของคุณเกี่ยวกับหนัง Godzilla คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของราชาแห่งสัตว์ประหลาด คือเรื่องราวของการผจญภัยของเด็กๆและไคจูที่เป็นมิตร ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่คุณเพิ่งเห็นไปเมื่อครู่มันคืออะไรล่ะ นี่คือ Godzilla ปะทะ Hedorah ภาพยนตร์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตราหน้าว่าเป็นความผิดพลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์หนัง Godzilla เป็นภาคที่ถูกแฟนๆรุ่นเก่าก่นด่า และทำให้ผู้กำกับของมันถูกแบนไม่ให้ยุ่งกับซีรีส์นี้อีกเลย แต่ในวันนี้ความผิดพลาดที่ว่ากลับกลายเป็นสมบัติล้ำค่า ความบ้าคลั่งของมันได้ยกระดับให้กลายเป็นตำนานคัลท์คลาสสิกที่ทรงพลัง และยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ คลิปนี้เราจะพาคุณดิ่งไปสำรวจกันว่าทำไมการทดลองที่หลุดโลกและภาพฝันร้ายที่ชวนวิปลาสเหล่านี้ถึงไม่ใช่จุดอ่อนของหนัง แต่กลับเป็นหัวใจที่สำคัญ ที่ทำให้มันนั้นเป็นอมตะ เพื่อที่จะเข้าใจความวิปลาสของ Godzilla ปะทะ Hedorah เราต้องย้อนเวลากลับไปไม่ใช่ในโลกไคจู แต่คือโลกความจริงของญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยุคนั้นคือช่วงเวลาของปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด อุตสาหกรรมเบ่งบาน แต่ทุกปาฏิหาริย์ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาที่ญี่ปุ่นจ่ายในวันนั้นคือสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะตาย ควันพิษจากโรงงานทำให้อากาศขมุกขมัวจนเกิดโรคหอบหืดยกไคจิ สารประหลอดที่ปนเปื้อนในทะเลทำให้ผู้คนในเมืองมินามาตะต้องทนทุกข์ทรมานจากความผิดปกติทางระบบประสาท นี่ไม่ใช่พล็อตหนังสัตว์ประหลาด แต่มันคือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง และจากโคลนตมแห่งความโลภและความมักง่ายของมนุษย์นี่เอง ที่สัตว์ประหลาดตัวใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น เฮโดล่า มันไม่ใช่สัตว์จากต่างดาว จริงๆมันก็เป็นเอเลี่ยนแหละ แต่มันกินมลภาวะที่มีชีวิต ผู้ที่นำฝันร้ายนี้ขึ้นสู่จอภาพยนตร์คือผู้กำกับโยชิมิสึบันโนะ เขาไม่ใช่ผู้กำกับขาประจำของหนัง Godzilla แต่เขามีบางอย่างที่อยากจะพูด และเขาต้องการให้คนดูรู้สึกถึงมัน ไม่ใช่แค่ดูมัน บันโนะมองเห็นว่าความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นในตอนนั้น ไม่ใช่ระเบิดปรมาณูอีกต่อไป แต่เป็นขยะและควันพิษที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองทุกวัน เขาจึงสร้างเฮโดล่าให้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนเงาที่น่ารังเกียจของสังคม เป็นผลผลิตโดยตรงจากการกระทำของมนุษย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงรู้สึกแตกต่าง มันไม่ได้แค่เล่าเรื่องสัตว์ประหลาดสู้กัน แต่มันกำลังตะโกนใส่หน้าคนดูว่า นี่ไง นี่คือสิ่งที่พวกคุณทำ และเมื่อมีสารพิษที่รุนแรงอยู่ในมือ โยชิมิสึบันโนะก็ตัดสินใจที่จะฉีดมันเข้าสู่สายตาและโสตประสาทของผู้ชมโดยตรง เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่องมลภาวะ แต่เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังสำลักมันเข้าไปด้วย เขาละทิ้งสไตล์การถ่ายทำแบบเดิมๆของโตโฮ และหันไปหาสุนทรียศาสตร์แบบหนังทดลอง Experimental Film และในวัฒนธรรมไซเคเดลิกที่กำลังเฟื่องฟูในยุคนั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพยนตร์ที่เหมือนถูกสร้างมาโดยคนเมายา ทุกอย่างบิดเบี้ยว สับสน และเต็มไปด้วยสีสันที่น่าคลื่นไส้ มันคือการจำลองประสบการณ์ของโลกที่กำลังป่วยหนักให้เราได้สัมผัส หนึ่งในการทดลองที่แปลกประหลาดที่สุด คือการแทรกฉากแอนิเมชันสั้นๆ เข้ามาตลอดทั้งเรื่อง ในแว็บแรกมันดูเหมือนการ์ตูนไร้เดียงสาที่สร้างมาเพื่อเอาใจเด็กๆ แต่เมื่อคุณตั้งใจดูเนื้อหาของมันนั้นกลับน่าขนลุก มันเล่าเรื่องความตาย การทำลายล้าง และธรรมชาติที่ถูกคุกคาม การใช้สไตล์ภาพที่ดูเหมือนสำหรับเด็กมาเล่าเรื่องที่น่าหดหู่ขนาดนี้ คือการสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับผู้ชม มันคือการบอกเป็นนัยว่าแม้แต่ในโลกของเด็กๆก็ไม่ปลอดภัยจากมลพิษอีกต่อไปแล้ว และแน่นอนเราจะพูดถึงความบ้าคลั่งของหนังเรื่องนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่พูดถึงเพลงประกอบของมัน เพลง Save the Earth มันมีเวอร์ชันอังกฤษกับเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะ เป็นเพลงธีมของหนัง แต่แทนที่จะเป็นเพลงมาร์ชฮีโร่ฮึกเหิม แต่กลับเป็นเพลงแนว psychedelic pop ที่มีท่วงทำนองติดหู แต่เนื้อหาของมันนั้นคือเสียงร้องขอชีวิต เอาดวงอาทิตย์ของเราคืนมา เอาท้องฟ้าสีครามของเราคืนมา มันคือเพลงประท้วงที่ปลอมตัวมาเป็นเพลงปาร์ตี้ ไม่เพียงแค่นั้น ดนตรีประกอบในฉากต่อสู้ก็หลุดโลกไม่แพ้กัน แทนที่จะได้ยินดนตรีเร้าใจ บันโนะกลับเลือกใช้ดนตรีที่สร้างความสับสน ทำให้การต่อสู้ของไคจูที่ควรจะยิ่งใหญ่ กลายเป็นภาพฝันร้ายที่ไร้ซึ่งความเป็นฮีโร่ ทั้งหมดนี้ ภาพ แอนิเมชัน และดนตรี มันคือการจงใจทำลายขนบของหนังไคจู เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ผู้ชมนั้นจะไม่เคยลืม เป็นประสบการณ์ที่ทำให้สัตว์ประหลาดในเรื่องนี้น่ากลัวยิ่งกว่าครั้งไหนๆสไตล์ที่หลุดโลกของหนังไม่ได้มีไว้เพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว แต่มันยังทำหน้าที่เป็นฉากหน้าให้กับความสยองขวัญที่ดำมืด และสมจริงที่สุดที่ได้เคยมีมาในหนัง Godzilla โชวะ ตอนนึกภาพสัตว์ประหลาดตัวอื่นไคจูส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำลายตึกรามบ้านช่อง แต่เฮโดล่ามันทำลายชีวิต นี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นคนธรรมดาตายอย่างทรมานและน่าสยดสยองบนจอ ไม่มีการตัดภาพหนี ไม่มีฉากแอคชั่นมากลบเกลื่อน มีเพียงภาพของมนุษย์ที่ถูกกรดกัดกร่อนจนเหลือแต่กระดูก มันคือ body horror ที่บริสุทธิ์และน่าสะพรึงกลัวสำหรับหนังเด็กอะไคจูตัวอื่นคือภัยพิบัติที่คุณมองเห็น คุณต่อสู้กับมันได้ แต่ไม่ใช่กับเฮโดล่า เฮโดล่าคือหมอกพิษที่คุณสูดเข้าไป คือน้ำเสียที่คุณสัมผัส คือโคลนที่พร้อมจะดูดกลืนคุณได้ทุกเมื่อ มันไม่มีรูปร่างแน่นอน คุณไม่สามารถชกต่อยมันได้เหมือนไคจูทั่วไป มันคือความตายที่คืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบ มันคือมลภาวะในโลกความเป็นจริง มันคือสัตว์ประหลาดที่น่าขยะแขยงอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้มันนั้นน่ากลัวกว่าสัตว์ประหลาดที่ดูทรงพลังไปไหนๆ ตลอดทั้งเรื่องเราได้เห็นภาพหลอน ได้เห็นความตาย ได้เห็นความสิ้นหวัง หนังพาเราดำดิ่งลงมาในจุดที่มืดมิดที่สุด และดูเหมือนว่าความพ่ายแพ้กำลังจะมาเยือน ผู้กำกับโยชิมิสึบันโนะก็ตัดสินใจที่จะโยนกฎเกณฑ์ทุกอย่างทิ้งออกนอกหน้าต่าง และมอบฉากที่บ้าบิ่น แปลกประหลาด และน่าจดจำที่สุดให้กับเรา ใช่ คุณตาไม่ฝาด Godzilla กำลังบิน ในวินาทีนั้น หนังเรื่องนี้ได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งโลกความจริงจังกับความไร้สาระไปอย่างสมบูรณ์ สำหรับแฟนๆในยุคนั้น มันคือฟางเส้นสุดท้าย มันคือการทำลายภาพลักษณ์ของราชาแห่งสัตว์ประหลาดจนย่อยยับ มันดูตลก มันดูงี่เง่า และหลายคนเกลียดมันเข้าไส้ โดยเฉพาะตัวโปรดิวเซอร์นะ โคตรเกลียดนะเรื่องนี้เลยครับ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปในวันนี้ ฉากนี้ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือลายเซ็นของหนังทั้งเรื่อง มันคือการปลดปล่อยตัวเองของผู้กำกับจะถึงขีดสุด คือการประกาศก้องว่านี่คือหนังของฉัน และฉันจะเล่าเรื่องด้วยวิธีการนี้ มันคือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ที่กล้าจะเสี่ยง กล้าที่จะถูกเกลียด เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ฉาก Godzilla บินอาจจะเป็นฉากที่งี่เง่าที่สุด แต่มันก็เป็นฉากที่บริสุทธิ์ที่สุดเช่นกัน และมันคือส่วนสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ได้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา และจากการฉายรอบปฐมทัศน์ ตำนานเล่าว่าโทโมยุกิ ทานากะ โปรดิวเซอร์ผู้ให้กำเนิด Godzilla ที่เกิดล้มป่วยด้วยความโกรธ ปกติเขาก็ป่วยอยู่แล้วระหว่างการถ่ายทำ เขาจึงไม่มาดูงาน เขาเกลียดหนังเรื่องนี้ เกลียดสิ่งที่โยชิมิสึบันโนะทำกับสมบัติล้ำค่าของเขา บันโนะถูกสั่งห้าม ไม่ให้กำกับหนัง Godzilla อีกเลยตลอดชีวิต ในสายตาของสตูดิโอ Godzilla ปะทะ Hedorah คือความล้มเหลว คือจุดด่างพร้อย คือการทดลองที่ผิดพลาด และไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก เรื่องราวของมันควรจะจบลงตรงนั้น ถูกฝังกลบ และถูกลืมเลือนไปในฐานะภาคที่แปลกที่สุด แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อกาลเวลาผ่านไป ฝุ่นควันแห่งความขัดแย้งจางลง ผู้คนเริ่มมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความบ้าคลั่งนั้น และนี่คือเหตุผลที่ความเฟลได้กลายมาเป็น คัลท์ หนึ่ง คือความกล้าหาญทางศิลปะ ในยุคที่หนังภาคต่อมักจะเดินรอยความสำเร็จเดิมๆ บันโนะกลับกล้าที่จะฉีกทุกอย่าง ความไม่สมบูรณ์แบบของมันกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้มันโดดเด่นและแตกต่างจากภาคอื่นๆโดยสิ้นเชิง สอง คือสารที่เหนือกาลเวลา ข้อความเตือนเรื่องมลภาวะที่เคยดูรุนแรงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กลับยิ่งดังก้องและสำคัญมากขึ้นในโลกปัจจุบันที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมวิกฤตกว่าเดิม เฮโดล่าไม่เคยจากเราไปไหนเลย และ สาม คือเสน่ห์แห่งความประหลาดที่ไม่อาจลืมเลือน ไม่ว่าคุณจะรักหรือเกลียดหนังเรื่องนี้ คุณไม่มีวันลืมฉาก Godzilla บิน คุณไม่มีวันลืมฉากฝันร้ายไซเคเดลิก มันคือประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ที่ไม่เหมือนใคร Godzilla vs Hedorah อาจไม่ใช่หนัง Godzilla ที่ดีที่สุดตามมาตรฐานทั่วไป แต่มันอาจจะเป็นภาคที่สำคัญที่สุดภาคหนึ่ง มันคือเครื่องเตือนใจว่าศิลปะสามารถเป็นเครื่องมือในการส่งเสียง ในการท้าทาย และในการสร้างบทสนทนา ความบ้าคลั่งทางศิลปะของมันไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือมรดกที่ทำให้ฝันร้ายไซเคเดลิกเรื่องนี้ กลายเป็นตำนานคัลท์คลาสสิกที่แท้จริง และเป็นอมตะ